เมื่อวานนี้การประชุมของ เจ็ด องค์กรภาคธุรกิจนะคะก็ ได้ข้อสรุปเหมือนกันนะคะว่าจะช่วยฟื้นฟูความเชื่อมั่นให้กับสังคมไทยนะคะแล้วก็จะเรียกความเชื่อมั่น จากนักลงทุนต่างชาติแล้วก็นักท่องเที่ยวคุณอิสระว่องกุศลกิจประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยก็บอกนะคะว่าจะช่วยกันนะคะทั้งมาตรการระยะสั้นและระยะยาวจะเป็นการสร้างอนาคตประเทศไทยในระยะ สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าแต่ว่าการสถานการณ์ตอนนี้นะคะภายใต้การบริหารงานของคสช.ก็คาดนะคะว่าเศรษฐกิจน่าจะขยายตัวอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ จากที่มีความคืบหน้าในการเบิกจ่ายงบประมาณปี ห้าเจ็ด แล้วก็ทยอยจ่ายเงินโครงการรับจำนำข้าวด้วยนะคะนอกจากนี้ก็ถ้าเกิดว่า บี โอ ไอ สามารถอนุมัติโครงการได้ก็จะเป็นการสนับสนุนการลงทุนได้ดียิ่งขึ้นด้วยสิ่งที่คสช.เนี่ยอยากจะเห็นพูดไปก่อนหน้านี้นะคะว่าอยากให้ จี ดี พี โตสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะในปีนี้อันนี้เนี่ยคุณอิสระบอกว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ยากสักหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวทางหอการค้าไทยเนี่ยก็จะออกสำรวจความเป็นไปได้อีกครั้งนะคะว่าจะสามารถไปถึงตรงจุดนั้นได้หรือเปล่าในขณะที่ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณสุพันธ์มงคลสุธีนะคะก็บอกแล้วค่ะว่า เจ็ด องค์กรภาคธุรกิจก็มองแนวทางฟื้นฟูเอาไว้ใน เจ็ด ด้านเลยนะคะ หนึ่ง เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ สอง ปฏิรูปการลงทุนของภาครัฐและเอกชน สาม ยกระดับการศึกษาและนวัตกรรม สี่ แก้ปัญหาสังคมและความเหลื่อมล้ำ ห้า ธรรมาภิบาลและแก้ไขปัญหาคอร์รัปชัน หก พัฒนาระเบียบต่างๆของภาครัฐและ เจ็ด พัฒนาโครงสร้างใหม่ในระบบเศรษฐกิจนะคะก็ตั้งใจจะทำแผนให้คสช.เนี่ยนำไปใช้ได้เลย
อืม
อ่าก็มีความคืบหน้าออกมาเช่นเดียวกัน และแล้วก็ทางด้านของผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพนะคะในฐานะเลขาที่ประชุม เจ็ด องค์กรภาคธุรกิจคุณกอบศักดิ์ภูตระกูลก็บอกนะคะว่าประมาณการของเศรษฐกิจปีนี้เนี่ยก็น่าจะโต สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยที่จะเข้ามาขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ก็คือโครงการลงทุนภาครัฐที่จะเริ่มเดินหน้าได้นะคะแล้วก็ปัญหาตอนนี้ของประเทศไทยก็คือการขาดความเชื่อมั่น เราเนี่ยเดินช้ากว่าคู่แข่งไปแล้ว หก เดือนนะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ได้จะต้องเรียกความเชื่อมั่นกลับมาให้ได้ตรงนี้ล่ะค่ะสำคัญที่สุดนะคะ
นะฮะ